โอ้พี่น้องบัง พุ่นน่ะ พายุเข้าอ่ะ ทั้งฝนทั้งลมทั้งเห็บนะบางเห็บตกยังแกนยังไงเลยพุ่นน่ะ โอ้ very big hail honey you look. Today is very hot, right?
Mm.
I in spa bar. I in spa bar, my honey work.
My, my bins over there.
Yeah.
I have to go get them.
Oh, no, no, no. Because uh sun thunder. Mm. Thunder and lighting. You see lighting? แวบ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  ผู้ใหญ่พุ่นอ่ะอันรถถังขยะผู้ใหญ่พุ่นกิ้งไปพุ่นอ่ะ ไปบ่ได้เพราะว่าอันอันฟ้ามันเหลี่ยมฟ้ามันฮ้อง Wait, wait first. โอ้ พุ่นอ่ะ โอ้บักเห็บไหม เดี๋ยวสะพูอันเล่นน้ำในอ่างอาบน้ำมันฮ้อนไง พ่อใหญ่กับหมู่พ่อใหญ่พุ่นน่ะถังขยะพ่อใหญ่กิ้งเขาหลอกเขาหลอกพ่อใหญ่กับหมู่พ่อใหญ่อันเอาอันนั้นไหมเห็นไหมเห็นในสวนเห็นไหมเห็นว่ากองโกกองโกดอันบ่แล้ว ฝนตกมาเห็นบ่บักเห็บลงเห็นบ่ พุ่นน่ะ ฟ้ากระเหลี่ยมเด้นี่ มันแมบมันแมบอยู่ในบ้านเด้นี่พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งบักเห็บหล่น พุ่นน่ะโอ้บักเห็บหล่นพี่น้องเห็นบ่ ติ้งดอดแดดดอดแดดดอดแดดนี่พุ่นน่ะ ฮ้อนคักอีหลีบ่โอ้ยฮ้อนแฮง โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งบักเห็บหล่น คันฟ้าบ่ฮ้องสิลงไปเก็บบักเห็บไปกินเลยพุ่นน่ะ โอ้หน่วยใหญ่คักหน่วยเท่านี้ก้อยนี่ล่ะ พุ่นน่ะโอ้ย สะอ่อน โอ้บักเห็บลงพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> จะเป็นหิมะได้บัดที่นี่ <laughs> เลือดสมันแตนเลย โอ้น้องหลายคักพี่น้องเลย โอ้ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ ได้ยินบ่อยู่ทางหลังคาปุบปับปุบปับปุบปับ มันฮ้อนอีหลีพี่น้องโอ้ยฮ้อนคักฮ้อนนี่ยายพูดเล่นน้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำหมดมือเลยมื้อนี้ สามชั่วโมงเต็มเต็ม พ่อใหญ่กับหมู่เฮ็ดงานข้างนอกก็ทันได้แล้วเห็นบ่ โอ้ ตกลงมาคักๆโลด สิซูมมาเก็บให้เบิ่งกัน ตกคักตกแน่ ตกลงมาโลด มันฮ้อนอีหลีป่ะ อ้อบักเห็บอ่ะโอ้ย โอ้ ฝนไหม ทั้งฝนทั้งลมพายุเข้าพี่น้อง เป็นตาย้านคักเนาะ ที่เป็นอะไรนี่กระจกนี่นี่เพราะว่าฝนตีใส่ไงฝนน่ะมึงว่าเห็บ